สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็น บิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพครับ พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นพระบรมวงศ์ชั้นสูงที่ทรงพระปรีชาสามารถเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นนักบริหาร นักประวัติศาสตร์ และนักอนุรักษ์ที่วางรากฐานสำคัญให้กับระบบการศึกษา การปกครอง และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ถึง 70 ปี ในช่วงเวลาที่สยามประเทศกำลังเผชิญกับการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ครับ และทรงเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างความทันสมัยให้กับระบบราชการไทย เราจะมาวิเคราะห์พระประวัติ ผลงานที่ยิ่งใหญ่ และมรดกทางปัญญาที่พระองค์ทิ้งไว้ให้กับคนไทยจวบจนปัจจุบันครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ประสูติในปีพ.ศ. 2405 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 และเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงได้รับการศึกษาตามแบบแผนของราชสำนัก และทรงมีความสนใจในกิจการของรัฐตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงเป็นพระบรมวงศ์ที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาร่วมในการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นยุคที่สยามต้องปรับตัวเข้าสู่ความทันสมัยแบบตะวันตก พระองค์ทรงแสดงความสามารถอย่างยิ่งในการบริหารจัดการ และจัดระบบราชการให้มีประสิทธิภาพ บทบาทที่โดดเด่นที่สุดของสมเด็จกรมพระยาดำรง คือการเป็นนักบริหารผู้สร้างระบบ โดยเฉพาะการปฏิรูประบบราชการส่วนภูมิภาค พระองค์ทรงเป็นองค์ปฐมเสนาบดีของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรวมศูนย์อำนาจรัฐ และสร้างความมั่นคงให้แก่รัฐบาลกลาง โดยการนำเอาระบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลมาใช้ แทนการปกครองแบบเดิมที่กระจายอำนาจออกไปสู่เจ้าเมือง การปฏิรูปนี้ทำให้รัฐบาลกลางสามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆ ได้อย่างเบ็ดเสร็จ มีระบบการเก็บภาษีที่เป็นมาตรฐาน และเป็นการวางรากฐานให้กับโครงสร้างการปกครองส่วนภูมิภาค ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันครับ นอกเหนือจากการด้านการปกครองแล้ว พระองค์ทรงมีคุณูปการอย่างมหาศาลต่อวงการวิชาการ และวัฒนธรรมไทยจนได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ผลักดันให้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้นมาอย่างเป็นระบบ เพื่อรวบรวมและเก็บรักษาวัตถุโบราณและมรดกทางศิลปะของชาติไว้ไม่ให้สูญหาย การทำเช่นนี้เป็นการสร้างความสำนึกในประวัติศาสตร์ และความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของคนในชาติ พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มในการก่อตั้งหอพระสมุดวชิรญาณ หรือปัจจุบันคือหอสมุดแห่งชาติ เพื่อรวบรวมและอนุรักษ์วรรณกรรม ตำรา และเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยและต่างประเทศ การมีหอสมุดแห่งชาติ นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการศึกษา และการเข้าถึงความรู้ของประชาชน พระองค์ทรงทุ่มเทเวลาในการค้นคว้าและนิพนธ์งานด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญมากมายทำให้เกิดองค์ความรู้ที่เป็นระบบและเป็นมาตรฐานสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จึงเป็นแบบอย่างของผู้นำที่ใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการ และสร้างระบบที่ยั่งยืน ท่านไม่ได้สร้างแค่ความเจริญทางกายภาพ แต่สร้างความต่อเนื่องทางปัญญา และความสำนึกในประวัติศาสตร์ให้กับชนรุ่นหลัง มรดกที่พระองค์ทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หรือหอสมุดแห่งชาติ ล้วนเป็นเสาหลักสำคัญที่ยังคงทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคง และความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมของไทยมาจนถึงปัจจุบันครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ และเห็นคุณค่าของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ